สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thisnew นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Battlefield V นะครับผมโหมด Conquest ด่านอะไรเนี่ย Almas Encampment อะไรเนี่ยครับผม Encampment เป็นด่าน ภูมิประเทศเหมือนอยู่กลางทะเลทรายนะครับผมแต่มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูก่อนว่าวันนี้เราจะมาเล่น คลาสหมอนะฮะนี่เลยเดี๋ยวจะเป็นปืนอะไรก็ค่อยมาดูกันในเกมเดี๋ยวตอนแรกก็เป็นขอเริ่มด้วย Jungle Cabin ก่อนนะครับผม ไปเลย ลุย <coughs> เล่นหมอแต่เหมือนใช้ sniper นะ โว้วจุด C จุด C เพื่อนเรายิงอะไรอยู่ครับ เพื่อนเรายิงอะไรอยู่ มันยิงอะไรไม่รู้อยู่ครับเพื่อนเรา ชึบ โอ้
Here, take some bandages.
เอาแย่ง
Should be okay now.
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยคนก่อน เอาได้เฉยฮะ อยู่ดีลากเข้ามา ช่วยกันยึดก่อนช่วยกันยึด ไปครับผมระเบิดนำไป เอายาไป เอายาไป
Hey, make use of these.
เอายาไปเพื่อน ตอนนี้มีคนเจ็บ เอามีหมอไปชุบแล้ว
You can move, soldier.
โอ้ย <coughs> มีคนเจ็บเยอะจังเลย ไปครับผม แตกหนึ่ง เพื่อนเจ็บอีกแล้ว ชุบชุบ เอา ไม่ชุบไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เอา อู้ ดีนะมันไม่เห็นผม ผมเนียนอยู่ฮะ อันนี้ผมเนียนอยู่ ครับผมอ้อมดีกว่าฮะ เห็นจนได้ <coughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ทิ้งระยะหน่อยครับผม ตอนนี้ โอ้โห สควอตเรามีกันแค่3คนนะ อ๋อ ตรงนี้เจ็บอีกแล้ว
Come on now.
เจ็บกันบ่อยจังเลย นี่ก็เจ็บอีก
You owe me one.
หมอต้องมาช่วยเนี่ย หมอต้องมาช่วย ยิงอะไรกันตรงไหนวะ เอา เพื่อนเรานี่หว่าไปลุยกันต่อพวก หมอสายลุยครับหมอสายลุย เอา ไม่ได้นะเราได้เหมือนจะได้แค่ assist ครับ ลุยต่อลุยต่อ ไม่ได้แดกผมหรอกโอ้ย <coughs> ปืนตะปูนะผมเบลกัน เดี๋ยวเราขอใช้ปืนเดิมไปก่อน ไอ้นี่ก็น่าสนนะ คล้ายๆกันเลยจังหวะครับผมปืนอ่ะนี่ เอาเหลือแค่ D กับ E ใช่ไหมเอา จะลงกับเพื่อนเพื่อนโดนอีก ไปลง B ก่อนแล้วกันครับ ยังไงมันจะยิงประมาณนี้ ไม่มีใครมาเนียนใช่ไหม มีเปล่ามีเปล่า โอ้ข้างหน้ามีคนเจ็บตรงนี้ก็มีคนเจ็บเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่น่าทันแล้ว เสียงระเบิดเต็มไปหมดเลยครับผม โอ้ โอ้กะจะชุบเพื่อนกดไม่ทัน <coughs> เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเล่นปืนกลบ้างดีกว่าครับ นี่มันต้องเจอปืนนี้เลย ไหนวะนี่ฮะทุกคนดู rate of fire มันนะครับผม ดู 1028 <coughs> มันจะรัวขนาดไหนนะฮะไปดูกัน ระยะประชิดนี่บอกเลย เอายาไปพวกเอายาไปดิไม่กดให้ยาไม่ได้อะ หมออยู่นี่เอาหมอ อุ้ยเกือบตายครับผม rate of fire เยอะจริงโอ้ยทำไมคนนอนเจ็บเต็มเลยฝั่งโน้น หมอมาแล้วหมอมาไม่ทัน หมอมาไม่ทัน โอ้ยเต็มเลย ขอเนียนๆหน่อยนะ เนียนๆแล้วเนียนๆ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เนียนๆนะเนียนๆ เนียนๆนะผมเนียนๆ เอ้ย <laughs> เห็นได้ไงวะ โลลิต้า อุตส่าห์เป็นหมอเนียนแล้วเนี่ย แต่ปืนระยะ มันไม่มีความแม่นเลยครับปืนนี้ เดี๋ยวขอลองไม่รู้ปืนกลไหนจะดี เนี่ยอันนี้ความแม่นมันขึ้นเยอะเลยนะ มาดูกันว่ามันจะแม่นจริงหรือเปล่าครับปืนนี้ ไม่เจ็บกันนอนเจ็บกันเต็มเลย หมอต้องมาช่วยหมอต้องมาช่วย เอ้าปาระเบิดไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยว rate of fire น้อยแต่ก็ดูแม่นดีฮะ เอโดนแล้วเว้ยเอโดน สควอต
That's our target.
เข้าเอเข้าเอ
Capture the objective.
เอาเป็น leader ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอเว้ยเอ เอกำลังโดน ลุยพวกลุย ไหนครับ เฮ้ยผมว่าผมเห็นมันก่อนนะ <coughs> เพื่อนไม่เห็นจริงดิ เอาไว้เพื่อนเอาหน่อย ขอลองไอ้นั่นอีกปืนนะครับเวลกัน ยังไม่เจอปืนไหนที่แบบเข้ามือเลยนะ โอเค <coughs> โอเคได้ A คืนมาแล้วผม
Have a look here.
สั่งเข้า E เลย
Take this!
โอ้คุณตะปูเวลกัน โอ้ยผมยิงอะไรของผมวะเนี่ย <coughs> บวยขอโทษด้วยครับ M1A1 บาซูก้าโอ้โห เหมือนว่าวิ่งเข้าไปเขาจะบุกกันหมดเอ้ยเขาจะดักไว้หมดเลยนะมากลับไปเล่นปืนเดิมดีกว่า เราไปเป็นสายซุ่มอยู่ดีกว่าผม ไม่หลอกเลย มา คนเจ็บเพียบ
Just a moment.
ไป ช่วยคนก่อนครับ ตาย <laughs> ฮ่า <coughs> เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะ เราจะบุกอย่างเดียวไม่ได้ ไม่รอหมอกันเลย พวกนี้ ไอทหารพวกนี้ ปืนอะไรเนี่ย ขอยืมก่อนได้ไหม เอ้ย ไม่รอหมอกันเลย จะมาหลอยทีมข้านะ เฮ้ย เกือบโดนนะ ว้าว ว้าวปืนอะไรวะเนี่ย มันนี่กันนะเนี่ย เรียบร้อยฮะ กำลังตึงเลย <coughs> Rate of fire มันเยอะมากครับผม ไอ้ปืนเมื่อกี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรานำเขาเยอะแล้วนะ เราจะเปลี่ยนไปเล่นเป็น Assault แล้วดีไหม ไปครับผม ได้เวลาลุย ไปกับลงกับเพื่อนดีกว่า จู่โจมนี่ จู่โจม
We're taking the objective.
จู่โจมดี จู่โจมดี เหมือนเห็นแวบๆ สั่งจู่โจมดีแล้ว โว้นู่นนู่น ฝั่งนู้นเพียบเลยนะ เดี๋ยวไปตลบหลังก่อน มา โดนนะเหมือนจะโดน เพื่อนเราฮะ เอาแล้วครับผมพอเข้าดีปุ๊บ ซีโดนครับ ซีโดน
Take that objective.
ลุยซีต่อ ลุยซีต่อ ต้องอ้อมมาอ้อม
Reloading! Watch my back!
อุ้ย ตกใจนึกว่าใคร รู้หายไปไหนหมด วู้ฮู้
We now have control of objective Easy.
วาย
Let's not lose it to the enemy.
ไปก่อนนะ โผล่บ้า เกือบตายครับเรา มาไหม ไป เข้า E ต่อ เข้า C ต่อ นั่นไง ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะได้ทุกจุดแล้วผม <coughs> capture ไปเลยพวก มีมา มีสีแดงเข้าครับ ตาย โอเค 17 ตาย 8 ถือว่าไม่เร็วนะฮะ ตอนนี้ E โดน E โดน
We're losing control of objective Dog.
เข้า D เลย เข้า D ก่อน D เสร็จเดี๋ยวไป E
We've lost control of objective Easy.
ได้ assist ไปฮะ ได้ assist ไปนะ นิ่งๆเงียบๆ มีคนนะ มีคนนะผม ในดียังมีคน ไม่ใช่ โห
Don't let the enemy take the upper hand.
ดีนะผม เห็น ว้าว capture ไปนะพวก เดี๋ยวเอา E ต่อเลย
Let's capture the objective here.
เอา E ต่อเลย เหมือนเสียงมาจากฝั่งนี้ วู้ฮู้หลบทันครับ เอาอะไรของผมวะเนี่ย โห แอสเซลปืนนี้กำลังดีแล้วผม M2 Carbine อันนี้เราอยู่ที่อันดับที่ 5 นะ เอ้ย ขอบคุณมากครับหมอ ขอบคุณคุณหมอมากครับ ไปเอา E เลย
Requesting a supply drop ASAP.
Your request approved. It's on the way now.
มาบอ เยอะมากครับผม วันนี้เราฝั่งเรากำลังยึด E ชนะครับโอ้โห จบไปแล้วครับผมกับสงครามทะเลทรายนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ